เพื่อนๆขา ยายยังบ่ทันได้หายดีอยู่ เป็นหวัดลงคอค่ะ เป็นหวัดลงคอเสียงแหบเสียงเสียงบ่มีเนาะค่ะ พักงานไป สี่ห้ามื้อพี่น้องจ๋าเสียงก็บ่มาคือเก่า มาเฮ็ดงานได้สองมื้อก็เสียงแหบๆล่ะพี่น้อง คงสิอีกหลาย หลายมื้อจ้ะ ส่าสิได้ฟังเพลง เสียงแหบเสียงบ่มีเลย เสียง ร้องเสียงบ่ออกพี่น้องจ๋า ในหน้าที่การงานยายก็เฮ็ดไป ร้องไป เพื่อว่า มันเป็นหน้าที่ของเราเนาะค่ะ คันสิหยุด นานเกินไปก็เกรงใจเจ้านายเพิ่นเนาะค่ะ ก็มาบอกเพื่อนๆ ฝากไว้ก่อนเด้อค่ะ กลอนลำหรือว่าเสียงเพลงที่ขอมา ยายบ่ลืมสัญญาเด้อจ้า